ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และดิฉันนางสาวพัญชิตาชัยเดชเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาตอบคำถามในข้อที่2ที่เราค้างกันไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ที่ว่าทำไมครูบาอาจารย์สมัยก่อนสายปฏิบัติธรรมเนี่ยทำไมท่านถึงสอนธรรมได้ ทีเนี้ยครั้งที่แล้วเนี่ยมันยาวมากเรายังไม่ได้ตอบ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ทีนี้อยากให้ท่านประธานและรองประธานมูลนิธิเนี่ยลองให้คำตอบได้ไหมว่าในเมื่อพระครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยท่านไม่ได้เรียนไตรปิฎกเลยหรือว่าท่านเรียนอันนี้ไม่ทราบทำไมท่านถึงไปสอนธรรมได้และท่านสอนถูกหรือเปล่าวันนี้มาไขคำตอบกันดีกว่าค่ะ
ครับ เรื่องนี้นะมหาหมีนะ
ครับ
โอ้ตั้งแต่ เราพูดเรื่องพระไตรปิฎกเลยนะ
ครับ
มีคอมเมนต์เยอะมาก
ครับ
เอ้าแล้วเห็นครูบาอาจารย์สายวัดป่าเนี่ยนะ
ครับ
สายอีสานนี่นะ
ครับ
ก็ ท่านไม่เห็นเรียนพระไตรปิฎกแล้วทำไมท่านสอนทำได้
อ๋อ ครับครับ
เนี่ยไอผมตัวผมเองเนี่ยตอนแรกๆนะตอนที่มหาหมีมันยังไม่เข้ามูลนิธินี่เฮ้เราก็สงสัยนะ
ครับครับ
ผมคิดว่าเราสงสัยเนี่ยประชาชนก็สงสัยว่า
ครับ
ครูบาอาจารย์สายวัดป่าเยอะมากเช่นหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาว
หลวงตามหาบัว
หลวงตามหาบัว ท่านเรียนไตรปิฎกไหม
ครับ
แล้วทำไมท่านสอนแค่นิดเดียวพูดเนี่ยเฮ้ยทำไมคน
ครับ
ติดกันงอมแงมเลย
ครับ
ทั่วประเทศเลยอ่ะ ในฐานะที่มหาหมีเนี่ยท่านเป็นธรรมยุทธ์สายวัดป่าเลยเป็นสายตรง
คลุกคลี
ไขข้อข้องใจให้กับ
ครับ
แฟนคลับหรือแฟน มูลที่ทนายกองทัพธรรมหน่อยว่า
รายการเรา
ครับ
ทำไม ครูบาอาจารย์สายวัดป่า
ครับ
ถึงสอนธรรมะและคนติดกันงอมแงม
ครับ
<laughs> เรียนพระไตรปิฎกไหมอ่ะเชิญเลยครับ
เรื่องนี้น่าสนใจมาก
<laughs> น่าสนใจ
ครับคือ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะกราบเรียนเรื่องนิกายในประเทศไทยก่อนนะครับก็คือ
ครับได้
พุทธเถรวาทในประเทศไทยเราเนี่ยมีสองนิกาย เดิมเนี่ยไม่ได้เรียกมานิกายหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืม
ก็คือรวมกันทั้งหมดเป็นคณะสงฆ์ไทย
อืม
จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่3ครับ ก็คือพระวชิรญาโนภิกขุก็คือพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ทรงบวชเจ้าฟ้ามงกุฎนะฮะทรงผนวดแล้วก็ตั้งวงขึ้นมาเป็นคณะธรรมยุติกนิกายนะครับในยุครัชกาลที่3ก็เลยคณะสงฆ์เดิมซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็เลยเรียกตัวท่านเองว่าคณะสงฆ์มานิกาย
อืม
ครับแต่ก็เป็นพุทธเถรวาทเหมือนกันครับทีนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมมีโอกาสได้บวชในคณะธรรมยุติกนิกายครับก็คือบวชสายวัดป่า
ตรงเป้าเลยตรงเป้า
เดิม <coughs> ใช่ครับก็คือเดิมบวชเป็นพระขาวก่อนคือสมัยก่อนเนี่ยก่อนบวชเนี่ย ที่จะบวชเลยไม่ได้นะครับต้องไปบวชเป็นพระขาวต้องไปท่องขานหน้าขานอะไรต่างๆ
อ่า ต้องอยู่วัดไหม
อยู่วัดก่อนครับฉันข้าว
นานไหม
มื้อเดียวเหมือนพระ
กี่วันกี่เดือน
ก็เป็นเดือน2 เดือน3 เดือนนะครับ
โอ้
โอ้
ครับเขาต้องอยู่อย่างนั้นก่อน เขาไม่ให้บวชเลยครับเพราะว่าจะต้องท่องอักขระให้ได้ท่องนาคให้ได้
อ๋อ
เป็นเณรนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
บวชเณรนี่บวชเณรนะฮะ
อ๋อ
ทั้งที่ท่องแค่เอสาหังแล้วก็ศีล10แต่ว่าต้องอยู่ขนาดนั้นคือท่านให้ไปฝึกคือสายกรรมฐานเนี่ยคือคณะธรรมยุทธ์เนี่ยมีอยู่2สายก็คือคันธธุระกับวิปัสสนาธุระ
อืม
ก็มาที่กายก็เป็นอย่างนี้นะครับก็คือทุกวัน ตั้งแต่อดีตเนี่ยคณะสงฆ์ในประเทศไทยเนี่ยก็มี2สายอย่างนี้แหละแต่ที่เด่นชัดมากในสมัยก่อนเนี่ยก็คือสายของหลวงปู่มั่น
อืม อืม
นะครับก็คือเป็นพระกรรมฐานวิปัสสนาธุระทีนี้เนี่ย
อ๋อ
อืม
ใครที่จะไปบวชสายกรรมฐานเนี่ยจะต้องไปอยู่วัดก่อน
อืม
เขาไม่ให้ไปบวชเลยไปอยู่วัดเพื่อให้ฝึกในการอดข้าว
ครับ
อ๋อ
นะครับฉันมื้อเดียวเนี่ย
มื้อเดียว
อืม
อดแล้วก็ตื่นเช้าต้องตื่นแต่เช้ามาทำวัดเช้านะครับ
อืม ครับ
ทำวัดเช้าทำวัดเย็นต้องรู้จักเดินจงกรมนั่งสมาธิ
ครับ
แล้วก็เดินตามพระบิณฑบาตอันนี้คือจารีตเขาทำอย่างนั้น
ครับ อืม
แล้วผมก็ทำมาทีนี้เนี่ย ผมก็มีข้อสงสัยอยู่นะครับว่าครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนทำไมเวลาท่านเทศอะไรออกมาแล้วเนี่ยคนฟังเยอะ ฟังเยอะแล้วคนเชื่อด้วยครับคนเชื่อด้วย
ใช่
พอผมได้บวชมาบวชเรียนมาแล้วก็ได้ศึกษาเรียนนักธรรมตรีโทเอกแล้วก็เรียนบาลีมาเรื่อยๆจนเป็นมหาปริญญา สิ่งหนึ่งที่ผมทราบก็คือทราบจากครูบาอาจารย์นั่นแหละครับว่าครูบาอาจารย์ในยุคก่อนๆที่เป็นพระกรรมฐานนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านไม่เรียนนะครับท่านเรียนครับ
อืม
ท่านเรียนทีนี้เนี่ย
อ๋อ
การศึกษาในบ้านเราเนี่ยเรารู้แต่ว่ามีปริญญา1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ไหมครับเป็นมหาปริญญา
ครับ
ครูบาอาจารย์กรรมฐานในสมัยก่อนที่เป็นมหาปริญญาก็มีครับ อย่างท่านพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพะโลซึ่งเป็นน้องชายของท่านพระอาจารย์สิงห์คันธยาคโมซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นรุ่น
อืม
อืม
ใหญ่เลยนะครับ
อืม
อืม
ท่านก็เป็นมหาปริญญาหลวงตามหาบัวอย่างเงี้ยท่าน
อื
อืม
ก็เป็นมหาปริญญา
ม
แล้วก็มีหลายหลายรูปที่เป็นมหาปริญญาเนี่ยคือไม่ต้องสงสัยว่าท่านศึกษาพระไตรปิฎกอยู่แล้ว
อ
อืม
นะครับท่านืศึกษานะครับไม่ศึกษา
ม
ส่วนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ รุ่นหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่เทศเทศลังสีหลวงปู่ขาวนารโยหลวงปู่อ่อนยานสิริหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ
อืม
หลวงปู่อ่อนสา แม้กระทั่งหลวงปู่บัวสิริปุณโญ
อืม
นะครับ
โห
แล้วก็ที่ไม่เอ่ยหลวงปู่สามจินตโนหรือหลวงปู่หลวงพ่อเมตตาหลวงหลวงปู่ดูลอตุโลใช่ไหมฮะสายกรรมฐานซึ่งล้วนเป็นสัทธิวิหาริกในพระเดชพระคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล
สุดยอดทั้งนั้น
เจ้าวาดวัดโพธิสมภร
อืม อืมอืม
นะครับ
อืมใช่ใช่ใช่
หลวงพ่อจูมพันธุโลท่านก็เป็นมหาปริญญาธรรม4ประโยคไปจากวัดเทพศิรินทร์
โอ
โอ
แล้วท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเกือบทั้งหมด
้ โอ้เรียนหมด
โ
อ๋อ
ครับ
ห
ทีนี้เนี่ยถามว่าครูบาอาจารย์เหล่านั้นที่ไม่ได้มาเป็นมหาปริญญาท่านมีความรู้ด้านพระไตรปิฎกอย่างไรมีครับ
อ๋อ
ในสมัยก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเรียนคัมภีร์มูลกัจจายนะ
อ๋อ เป็นคัมภีร์อะไรครับ
มูลกัจจายนะเนี่ยก็คือเป็นรากเหง้าของคัมภีร์บาลีมหาไวยากรณ์
ครับ
คือบาลีใหญ่
อืม
อืม
เขาเรียกว่ามูลใหญ่มูลน้อยโดยเฉพาะที่อุบลจังหวัดอุบลเนี่ยมีคัมภีร์มูลกัจจายใหญ่ที่จารึกด้วยอักษรไทยไทยน้อยกับอักษรธรรมอีสาน
อืม
อืม
นะครับ แล้วทีนี้วิธีการเรียนคืออะไรครับผมจะเล่าให้ฟังว่ามูลกัจจายคืออะไรมูลกัจจายนะก็คือว่า เป็นคัมภีร์มูลกัจจายนะปาฐะ เขาบอกว่าเขียนโดยจะรจนาโดยพระมหากัจจายนะเถระ หรือ
สมัยพุทธกาล
สมัยพุทธกาลครับ
ครับ
หรือเป็นคัมภีร์ที่พระมหากัจจายนะรจนาไว้แล้วพระคณาจารย์รุ่นหลัง มาเสริมหลักสูตรท่านออกมาแต่หลักใหญ่ใจความคือท่านทำไว้
พระมหากาจายะเนี่ยเป็นเอกทักกะในด้าน
ในด้านการขยายความ
อ่า
พระเทกระโตแล้วก็สามารถที่จะขยายความที่มันสั้นให้กว้างพิสดารได้
ใช่ ใช่
ครับท่านเก่งทางนั้น
อ่าท่านเก่งมากเพราะว่ามันมี ผมมีนะที่บ้านเนี่ยจะมีพระสังฆายนะถือใบลาน
ครับครับ
ผมเอ๊ะทำไมปางนี้บอกท่านจะสาธยายคือ สมมติว่าพระเจ้าพูดแค่เนี้ยท่านจะสาธยายได้ยาวแล้วก็ทุกคนเข้าใจ
ใช่ครับ
อ๋อเลยเป็นมูลเลยอ๋อ
มูลและกระจาย ทีนี้เนี่ยเขาเรียกมูลและกระจายนะเนี่ยแต่ว่าทางภาคกลางมูลเนี่ยเขาเรียกทางล้านนากับอีสานเขาเรียกคัมภีร์มูล
อืม อืม
ครูบาอาจารย์เรียนคัมภีร์มูล
อืมเข้าใจละ
มูลและกระจายนะคืออะไรเขาเรียกว่ามูลกัจจายนะปาฐะเป็นคัมภีร์ที่พระมหากัจจายนะรจนา
ครับ
อืม
มีพูดเรื่องอะไรครับไวยากรณ์
อ๋อ
อืม
มีบาลีไวยากรณ์เขาเรียกว่าบาลีใหญ่
ครับ
ก็ไล่มาตั้งแต่มีกันต่างๆประมาณ 7-8 กัน
อืม
ก็เรื่องสนธิศัพท์สมัญญาพิธานนามพวกกิจพวกสมาสพวกการสนธิศัพท์อะไรต่างๆ
อืม
ก็คือเป็นคัมภีร์ที่สมเด็จพระมหาสมณะทรงไปดึงข้อความในนั้นเอาออกมารจนาใหม่เป็นหนังสือบาลีไวยากรณ์4เล่มให้มันกระชับ
อืม อืม
เนื่องจากว่าคนที่เรียนมูลกระจายใช้เวลา10ปี
อืม
8ปี10ปีทุกวันนี้ก็ใช้เวลาอย่างน้อย8ปีนะครับ
โอ้
มีหลายวัดที่เรียนนะฮะ อย่างวัดท่ามะโอที่ลำปางครับอย่างท่านเจ้าคุณที่วัดจากแดงท่านก็สอนเขาเรียกบาลีใหญ่แล้วก็มีหลายวัด
อืม
แล้วบาลีใหญ่เนี่ยเป็นบาลีที่ควรอนุรักษ์เนื่องจากว่าเป็นการศึกษาบาลีที่พิสดารที่สุด
ครับ
อืม
ครูบาอาจารย์กรรมฐานท่านเรียนมูล
อ๋อ
แต่ก่อนผมไม่เข้าใจว่ามูลคืออะไรผมไปได้ยินจาก ครูบาอาจารย์ผมรูปหนึ่งคือท่านพระครูพิพัฒน์วิทยาคม หลวงพ่อเจริญฐานยุโตปัจจุบันท่านเป็นพระราชคณะแล้วผมก็จำชื่อใหม่ท่านไม่ได้ก็หลวงพ่อเจริญเนี่ย
อืม
ท่านเรียนมูลท่านเป็นคนโบราณก็คือท่านศึกษามูลและกระจายที่อุบลท่านเป็นคนอุบลครับ
อ๋อ
ท่านเป็นลูกหลานเจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์
อ๋อ
สิริจันโท
อุบาลีนี่ที่ไป ศรีลังกาคนละ
ไม่ใช่ครับคนละรูปคนละรูปคนละรูปครับอันนั้นตั้งแต่สมัยโบราณ
อ๋อคนละรูปอ๋อคนละรูป อ่า
พระอุบาลีคุณอุปมาจารย์เนี่ยเป็นปราชญ์เป็นเจ้าวาดวัดบรมนิวาสครับเป็นมหาปริญญา
อืมอ๋อครับ
หลวงพ่อเจริญเนี่ยท่านจะแตกฉานในคัมภีร์ใบลานที่เป็นอักษรขอม อักษรไทยน้อยอักษรธรรมอีสานอักษรล้านนา
อืม
รวมทั้งอักษรพม่าบางส่วนท่านก็อ่านได้เขียนได้
โอ้เก่งมาก
ไอ้ที่พูดคืออ่านได้เขียนได้เลยนะ แต่ท่านเขียนภาษาไทยท่านจะเขียนไม่ค่อยคล่อง ท่านจะเขียนเป็นภาษาตัวธรรมน้อยตัวธรรมอีสานเนี่ยที่เป็นภาษาขอมเนี่ยได้แบบคล่องแคล่วมาก
อืม
แล้วท่านเรียนมูลกระจายเนี่ย ผ่านคัมภีร์ที่เป็นใบลาน สมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย หลวงปู่ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ท่านเรียนมูลกระจายนสูตร สังเกตดูไหมครับ อย่างประวัติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเขียนหนังสือบันทึกที่เรียกว่ามุตโตไทย ท่านเขียนขันธวิมุตติสมังคีธรรม เขียนการเทศอะไรของท่านและบันทึกด้วยลายมือท่านเนี่ยครับ จะมีบาลีคำไทยคำท่านรู้บาลีนะครับ
อื
คือท่านเขียนแล้วท่านรู้บาลี
ม โอ้
พอเข้าใจไหมท่านไม่ได้เป็นมหาปรริญญาแต่ท่านเรียนมากกว่าที่มหาปรริญญาเขาเรียนเพราะว่าคัมภีร์มูลกระจายเป็นบาลีใหญ่
ครับ โอ้
ชาวบ้านเราเรียนไม่ได้ มหาปรริญญาไปอ่านนี่ยังต้องใช้เวลา 8 ปี
โอ
โอ้
8 ปี
้
9 ปีในการเรียนแค่ไวยากรณ์นะครับ
มหาปรริญญายังเรียนไม่ได้เลยเหรอ
ต้องผมว่าไม่ได้เรียน
โอ้โห
ผมอ่านเฉยๆแต่ผมไม่เคยเข้าไปเรียน เนื่องจากเป็นบาลีใหญ่ใช้เวลาประมาณ 8 7 8 ปีครับ
โอ้
ที่วัดท่ามะโอสมัยก่อนเขาสอนที่ลำปาง
อืม
ทีนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านรู้บาลีผ่านคัมภีร์มูลกระจาย คัมภีร์มูลกระจายในสมัยก่อนไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ เป็นภาษาขอม
โอ้
เป็นภาษาไทยน้อย เป็นภาษาธรรมอีสาน อย่างที่ผมกราบเรียนเมื่อคลิปก่อนนะครับว่า
อืม
ในการเรียนภาษาบาลีในสมัยก่อนเรียนจากคัมภีร์ใบลาน
ค่ะ
ที่เป็นลานแท้เขาเรียกว่างานลานเงินลานทอง ก็คือใบลานที่เข้าเป็นผูกเข้าเป็นผูกเสร็จแล้วก็เขาจะลงรักปิดทองเขาเรียกลานทอง
ครับ
ครับ
มาเคยเห็น
แล้วจะมีการจารึกจานจารึก หลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างท่านจารึก พระไตรปิฎกลงคัมภีร์ใบลานท่านทำมาตลอด ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ย20 กว่าปีท่านทำจนปัจจุบันครับท่านเป็นพระที่นั่งจานใบลานนะครับ หลวงพ่อเจริญนะครับ
อยู่วัดไหนครับเนี่ย
อยู่วัดโนนสว่างครับ
จังหวัดไหน
ที่อุดรครับ
อ๋อยังอยู่เหรอ
หลวงพ่อเจริญเก่งมากครับ เก่งมากท่านยังอยู่
โอ้โห
แล้วท่านเป็นพระที่ปริวัติคัมภีร์ที่จากอักษรไทยน้อยอักษรธรรมอีสานอักษรใบลาน ผมถามว่าทำไมท่านต้องศึกษามูลกระจายท่านไม่ได้เป็นมหาปรริญญานะแต่ท่านรู้บาลี
ค่ะ ค่ะ
ท่านรู้ประวัติที่พวกเราพูดมา เรารู้ไม่ถึงเสี้ยว
โอ
ประวัติศาสตร์พุทธศาสนา
้
โอ้
โอ้
ท่านจะพูดเป็นกาบเป็นโครงแบบในคัมภีร์ใบลานและจำได้ เอาง่าย ๆ ว่าจำได้ทั้งตู้
โอ้โห
แล้วอีกรูปหนึ่งที่ผมยกย่องมากก็คือหลวงพ่อสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ไหน
วัดหงส์รัตนาราม
อ๋อเคยเราไปเจอแล้ว
หลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามเนี่ยท่านพระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์ท่านก็เพิ่งเป็นพระราชาคณะนะครับผมก็จำชื่อท่านไม่ได้เหมือนกัน
โอ้นี่ ครับ
ชื่อใหม่นะครับ เอาเป็นว่าท่านมหาสมบูรณ์ท่านหลวงพ่อสมบูรณ์ หลวงพ่อสมบูรณ์เป็นพระที่แตกฉานอักษรโบราณ เหมือนหลวงพ่อเจริญแตกฉานมาก
ครับ อืม
ท่านปริวัติคัมภีร์ก็คือ คัมภีร์ใบลานที่จารึกพระวินัยปิฎกสมันตปาสาธิกา ท่านเขียนอยู่เป็นท่านทำอย่างเงี้ยมาเป็นสิบสิบปีนะครับ รวบรวมมาเป็นเล่มๆเลยครับ
โอ้โห
ผมไม่ทราบว่าที่มจรไปพิมพ์เนี่ยคือฉบับของท่านด้วยหรือเปล่า แต่ว่า ที่วัดหงส์รัตนารามเนี่ยเป็นวัดโบราณใช่ไหมครับแล้วจะมีหอพระไตรปิฎกและจะมีคัมภีร์มูลกัจจายนะนี่แหละครับแล้วก็จะมีคัมภีร์ใบลานที่จารึกพระสูตรพระวินัยพระพิธรรม
อืม
หลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามเนี่ยแตกฉานในเรื่องคัมภีร์โบราณมากเหมือนหลวงพ่อเจริญ
โอ้โห นี่ผ้าคีริ้วห่อทองนะเนี่ย
ใช่ครับใช่คนไม่รู้คนไม่ทราบครับ
คนไม่รู้นะเราไปเนี่ยถ้าเป็นพระธรรมดานะ
ท่านทำมาตลอดครับหลวงพ่อเจริญกับหลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยท่านจารคัมภีร์ใบลานมาตลอด
อืม โอ้สุดยอดท่านสุดยอด
และท่านจารพระไตรปิฎกและท่านเป็นคนที่แม่นในเรื่องพระไตรปิฎกมาก
โอ้โห
อืม
ทั้งที่ท่านเป็นมาปริญญา3ปริญญา4นี่เองนะครับ
นะ
แต่ท่านแตกฉานมาก แล้วก็ท่านจะรู้ในเรื่องที่ลึกๆเพราะว่าจารึกในพระไตรปิฎกเราไม่รู้เรารู้เฉพาะที่ตรงนี้แต่อรรถกถาข้างเคียงเนี่ยที่พิสดารเนี่ยท่านจะรู้หมด นะครับอันนี้คือหลัก เวลาครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยท่านศึกษาพระไตรปิฎกท่านศึกษาจากคัมภีร์มูลกัจจายนะ
อืม
คัมภีร์มูลกัจจายนะนำไปสู่ทำให้ท่านเวลาท่านไปศึกษาพระไตรปิฎกท่านรู้ตัวบาลี
ครับ
ท่านอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมด
อืม
แต่ท่านจะเทศบทไหนจะเทศนาบทไหนท่านหยิบออกมา
อืม
แล้วท่านแปลให้ด้วยท่านไปดูสิครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาเทศเนี่ยครับท่านจะยกตัวบาลีขึ้นมาแล้วท่านจะแปลให้ด้วย
อืม
แล้วเวลาท่านแปลท่านเทศท่านจะไม่ได้ยกธรรมที่เป็นปรมัตถ์มานะครับ
อืม
อันไหนเป็นธรรมที่ยากท่านจะบอกว่าเป็นธรรมที่ยาก ท่านจะอธิบายด้วยคำง่ายๆ
อืม
แล้วถ้าท่านยกธรรมพื้นฐานกับธรรมที่อยู่ท่ามกลางเนี่ยมาอธิบายแต่การเทศของท่านให้ไปไล่ดูเลยครับท่านจะยกตัวบาลีก่อนเป็นสุภาษิตตั้งว่าพระพุทธเจ้ากล่าวไว้อย่างไรแล้วจะแปลตามตัวเป๊ะ
เหมือนการสวดมนต์
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจะหาว่าท่านไม่รู้บาลีได้ยังไงครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยกราบเรียนว่าครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ย ท่านไม่ได้เทศแบบพิสดารอะไรเลยนะครับ ท่านเทศแบบหญ้าป่าคอก ท่านเอาธรรมะง่ายๆบทสวดบทบาลีบทอะไรต่างๆมายกเป็นสุภาษิตตั้ง แล้วอธิบายด้วยอุทาหรณ์ในคัมภีร์มูลกัจจายนะมีอยู่3ส่วนส่วนที่1คือพระสูตร สุตตะ ก็คือเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่การฟังเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่การศึกษาก็คือเรื่องราวต่างๆที่เป็นสูตรนั่นแหละ
ครับ
อันที่2คือวุตตะวุตตะก็คืออธิบายเรื่องนั้นคืออรรถกถาเหมือนดิกชันนารี
อืม อืม
ส่วนที่3ในมูลกัจจายคืออุทาหรณ์ยกตัวอย่างเข้าไปด้วย
อืม
อืม
แล้วคนที่จบมูลกัจจายนะจะไม่รู้พระไตรปิฎกได้อย่างไร
โอ้
อืม
รู้ทั้งพระสูตรรู้ทั้งคัมภีร์อธิบายและรู้ทั้งอุทาหรณ์ 3
นี่
อ๋ออย่างนี้มันก็เหมือนกฎหมายที่ว่ามีตัวบทแล้วก็มีคำอธิบายบทแล้วก็มีฎีกา
ส่วน ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่าเข้าใจแบบนี้ได้
นี่คือ
ใช่ครับ
ใช่ก็มูลกัจจายนะก็คือ
หมาย
กฎหมาย อธิบายแล้วก็ฎีกาเสร็จอยู่ในนี้เลย
กาอ่าใช่ใช่
ครับ
โอ้เก่งมาก
แล้วก็เป็นที่น่าดีใจนะครับว่าทุกวันนี้ครับมีหลายสำนักครับครูบาอาจารย์หลายสำนักก็พยายามที่จะ อนุรักษ์มูลกัจจายการเรียนกัจจายนะปาฐะนี้ไว้ แต่ใช้เวลาเรียนหลายปียากแล้วก็ต้องน่าชื่นชมพระภิกษุสามเณรที่ทรงจำพระภิกษุสามเณรที่เรียนมูลเหล่านี้แหละครับในอนาคตจะเป็นกำลังสำคัญ จะเป็นมหาบัณฑิตจะเป็นอัครมหาบัณฑิตในการที่จะชำระพระไตรปิฎกให้เราในอนาคต
นั้นเรา เปรียบเทียบได้ไหม
ครับ
มูลกัจจายนะกับพระไตรปิฎกเนี่ย
ครับ
เปรียบเทียบได้ไหม
มูลกัจจายนะคือเครื่องมือในการถอดรหัสพระไตรปิฎก
แค่เป็นเครื่องมือเอง
เป็นเครื่องมือ
รหัสลับเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
พม่าเรียนกัน 20-30 ปี
โอ้โห
เราเรียน 8-10 ปี
โอ้โห
โอ้โห แสดงว่า สุดยอดพิสดารก็คือมูลกัจจายนะ
ครับทีนี้พูดได้
แต่พระไตรปิฎกเนี่ยก็คือเป็นพื้นธรรมดาที่เรียนกัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณจะเรียนในพิสดารคุณต้องมามูลกัจจายนะ
มาเรียนมูลกัจจายนะซึ่งเป็นไวยากรณ์คือกุญแจไปไขตู้พระไตรปิฎก ผมถึงถามว่าเอ้า แล้วที่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านเทศเนี่ยท่านหยิบหลักธรรมในพระไตรปิฎกล้วนๆเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับท่านเพราะว่าท่านเรียนมูลกัจจายมาก่อน
อืม
นี่
อ๋อ
ครับ
ที่ห้องพระของผมนี่นะ มีพระสังกัจจาย
ครับ
ถือพระถือใบลาน
ใบลานใบลาน
ครับ
ไม่เคยมีปางนี้เลยนะ
ครับ
นี่เพิ่งรู้นะว่าอ๋อนี่คือมูลกัจจายนะ
ประวัติก็คือพระมหากัจจายนะท่านเป็นพระรูปงาม
ใช่
มีผิวสีทองดุจพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่
เวลาท่านเดินบิณฑบาตเนี่ยคนก็ทักผิดทักถูกว่า
อ่า
อ๋อ
พระบรมศาสดาเสด็จทรงบิณฑบาตท่านก็รู้สึกละอายเนื่องจากว่าท่านเป็นพระสาวก
ใช่ ครับ
ท่านก็เลยอธิษฐานตนให
อ้วน้
อ้วนเตี้ยอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอ้นี่
ประวัติจารึกไว้อย่างนั้น
เดี๋ยวจะต้องเอามา อธิษฐานเป็นพิเศษแล้ว
ครับ
<laughs> ก็นะ
ค่ะ
วันนี้เราก็
ตอบคำถามข้อที่สองจนครบถ้วนได้ดีมาก
ได้ดีมากแล้วก็คือว่าเราเลยเข้าใจเลยว่า คือตั้งนานแล้วเราไม่เข้าใจเอ๊ะเรียนมูลกัจจายนะมูลกัจจายนะเอ๊ะเรียนอะไรอ๋อ
และอย่างท่านพุทธทาสเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านเป็นมหาปริญญานะครับ
ครับ
โอ้
แล้วท่านเป็นผู้ที่แตกฉานพระไตรปิฎกมาก
แน่นอน
ครับแล้วอย่างครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆ ที่ท่านเทศเนี่ยสังเกตดูท่านไม่ได้เทศอะไรที่เลื่อนลอยนะครับท่านจะยกหลัก
ไม่มีตลก
พระบาลีออกมาแล้วท่านจะขยายความ
อ่า ครับ
ก็เป็นหลักการของการเรียนมูลกัจจายเนี่ยนะครับ
อืม
มีสุตตะมีวุตตะแล้วก็
ครับ
มีอุทาหรณ์ก็คือมีตัวเนื้อที่เป็นเนื้อพระไตรปิฎกเนื้อจริงๆอรรถกถาดิกชันนารีแล้วก็ยกตัวอย่างปุคลาธิฐานเข้าไป
อ่า
นี่คือหลักเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ว่าทำไมครูบาอาจารย์สมัยก่อนไม่ได้เรียนไม่ได้เป็นมหาปริญญาแล้วสามารถที่จะศึกษาพระไตรปิฎกได้อันนี้ชัดเจนครับ
ครับเจน
ท่านรู้ครับ
ก็ ไขปัญหาได้
วันนี้ ไขปัญหาทุกข้อที่เราสงสัยกันทั้งหมด
ครูบาอาจารย์ สายกรรมฐานเนี่ยส่วนใหญ่มีรู้มูลกัจจยนะ
ใช่ไหม มูลกัจจายนะ
ครับ
ซึ่ง เป็น พิสดารของพระไตรปิฎก
เป็นเหมือนกุญแจ
แล้วเรื่องนี้ถ้าอยากรู้รายละเอียดในเรื่องมูลกัจจายนะแล้วครูบาอาจารย์เรียนอะไรมาเนี่ยให้ไปถาม
เป็นเครื่องมือ
หลวงพ่อเจริญฐานยุตโตที่วัดโนนสว่างครับท่านแตกฉานเรื่องพวกนี้มาก
แล้วกับหลวงพ่อสมบูรณ์ได้ไหม
กับหลวงพ่อสมบูรณ์ครับ
โอ้เดี๋ยวเราต้องไปหาท่าน
ครับหลวงพ่อสมบูรณ์ก็แตก
<laughs> เพราะเรารู้จักที่
ครับ
วันนี้ก็
วันนี้ก็พอสมควรแล้วค่ะก็ตอบครบทุกคำถามทุกข้อ
ครับ
ทั้งข้อหนึ่งข้อสองก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ